สวัสดีครับ สบายดี Hello everyone มาพบกันอีกแล้ว มาทักทายสวัสดีตอนเช้ากันอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับทุกคน เมื่อวานนี้เราเดินทางมาจากระยองเนาะแล้วเราก็มาถึงบุรีรัมย์ประมาณ1 ทุ่มแล้วเราก็พักอยู่ที่โรงแรมเนาะบรรยากาศที่นี่แบบดีมาก อากาศแบบเย็นสบายเนาะทุกคน เมื่อคืนนี้ นี่พักกันอยู่ ห้องคนละห้องเนาะเมื่อคืนนี้ตกใจหมดเลยทุกคน คิดว่าเขมรยิงปืนใส่เข้ามา แต่ที่ไหนได้เขาจุดพลุปีใหม่กันเนาะตุ้มตำตุ้มตำวันนี้ก็เป็นวันแรกของปี 2026 ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขเยอะๆ Good morning, Eddie.
Good morning.
Happy New Year ไหม
Happy New Year. สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ Did you have a good sleep?
I slept very good. Woke up 1 minute to midnight, heard bang, bang, bang.
Fireworks. <laughs>
Sent message, then went back to bed.
I thought, oh no, the Cambodians shooting.
Very good, yeah. I slept good.
รอปีใหม่อยู่ทุกคน ปีใหม่กำลังแต่งตัวอยู่ แล้วเดี๋ยวเราออกเดินทางไปช่องเม็กไปทุกคน ปีใหม่มาแล้ว
สบายดีสบายดีปีใหม่2026เด้อพี่น้อง ขอให้พ่อแม่พี่น้อง FC สุขุสุคน เจอแต่เรื่องดีๆเนาะและก็มีสุขภาพที่แข็งแรงในปี 2026 นี้เด้อพี่น้อง
ใครยังไม่มีแฟนก็ขอให้มีแฟนสวยๆและหล่อเนาะ
<laughs> นิสัยดีพร้อม
ไปลุยช่องเม็กดิจ้า
ไปพี่น้อง
เดินทางอีกแล้วทุกคน ตอนนี้เราอยู่บนถนนหมายเลข 24
ตอนนี้เราอยู่จังหวัดอะไรคะ
จังหวัดบุรีรัมย์
เมื่อคืนนี้หลายๆคนอาจสิไปแบบฉลองข้ามปีเนาะพี่น้องอาจจะไปแบบดื่มสังสรรค์ แต่ว่าเราสามคนแบบว่านอนสลบสลาย
This is the good start of our 2026. First day of 2026 is great. Beautiful.
Drive all day.
<laughs> Yeah. Scenery, scenery.
Beautiful scenery.
I see when I went to the shop this morning, the youngsters are still sitting on the side of the road on the piss from last night. Big speakers.
Fireworks.
มาแถวแถว
Party all day.
ภาคอีสานรู้สึกสบายตาแฮงๆพี่น้องวิวข้างทาง
Fireworks.
สบายตา เขียวดี
Not make any New Year's resolution.
ทุกคนตอนนี้เรา <coughs> ลองท้องกันอยู่ที่สุรินทร์เอ็ดดี้กินคาซอนแม่กินขนมปัง ผมก็กินขนมปัง <laughs> อากาศดีอ่ะ
Beautiful day.
Magical day. Great start of the 2026.
Oh, where else would you be?
Nowhere. <laughs> And that's loud. I need to check this is the family passport.
ถึงแล้ว ช่องเม็กด่านช่องเม็กพี่น้องฮอดแล้ว
Now we're in Laos.
Have to go past. คิดฮอดผู้สาวปากเซ
<laughs> เฮ้ยพี่มีผู้สาวอยู่ปากเซเหรอ
ก็ปีใหม่
ปีใหม่ไม่ได้ปากเซ
ไม่ใช่ก็เพลงเขาร้องอย่างนั้นไง
อ๋อ
ใจหายแวบๆพี่เดินไปส่งปีใหม่แค่ตรงข้างหน้านะ เดี๋ยวร้องไห้
โอ้โห ร้องไห้ดีใจจะได้ไปขี่มอเตอร์ไซค์
จอดตรงนี้เนาะ เดี๋ยวหาที่จอดก่อน
จอดแถวๆนี้แหละค่ะเดี๋ยวปีใหม่เลิกไปดูแลตัวเองเด้อไปขับไปขี่รถอะ
โอเค
ค่อยๆขับ พี่จอนนี่จะหลังจากที่มาส่งปีใหม่แล้วสิกลับไปสุรินทร์เนาะพี่น้องได้ได้แถวๆเนี้ยแหละค่ะ
ตรงนี้ได้ปะ หรือจะวนไป
Johnny's very sad now.
<laughs>
He may sad too.
ตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวปีใหม่เดิน เดี๋ยวเฮาเก็บของก่อนพี่น้องก็ได้สิเฮาสิเอามาบ้าน
อย่าลืมของเด้อ
ไม่ลืม
<laughs>
ดีใจ
It's very sad
<laughs>
not see each other for a long time now.
กลับบ้านแล้ว เนี่ยเดี๋ยวพี่ใหม่หิ้ว
ไม่ได้ปะ
ได้ พี่คะ ภาษาอังกฤษคำว่า เที่ยวให้สนุกพูดว่าไงคะ
เที่ยวให้สนุก Enjoy your holiday. Enjoy your holiday.
Enjoy your holiday.
ขอบคุณมากครับ
See you again.
See you again.
See you in Australia, hopefully.
<laughs>
Yeah.
เนี่ย
อันนี้แค่ขยะ
ไม่ลืมอะไรใช่ไหมพาสปอร์ต
อันนี้คืออะไร
Get everything. Don't forget anything.
อันนี้ อ๋อที่ชาร์จแบตรถ
หมดแล้วแค่นี้แหละ
ไป
Oh.
ระวังเดี๋ยวขับรถดีๆตอนไปเที่ยว เที่ยวให้สนุกแล้วไว้เจอกัน
เอ๊ ลืมอะไรป่ะ
ไม่ลืม
ที่ตรงถ้าไปเข้าไปข้างในเดี๋ยวร้องไห้
โอ้ยแล้วให้ซาบซึ้งดีใจจะได้ไปเที่ยวคนเดียว
<laughs>
โอเคกลับมานะบ๊ายบาย
ไป บ๊ายบาย
Bye bye.
บ๊ายบายนะคะ เที่ยวให้สนุก
Okay. Have a good year.
ค่ะ ไปกันเด้อ
กระเป๋าตังค์พาสปอร์ตทุกอย่าง
ครบแล้ว
โอเคดูแลดีๆนะ
โอเค
บาย
พี่ต้องกลับไปสุรินทร์เนาะ บ๊ายบาย
เฮ้ยไอ้เฮลนั่นดีๆ
ต้องเป็นห่วง
ไปแล้วปีใหม่บ๊ายบายทุกคนหลังจากที่เราไปส่งปีใหม่เนาะ ตัดภาพมาอีกทีหนึ่ง โอ้โหแบบ วันนี้เราขี่รถเข้าไปในอำเภอปราสาททุกคน แต่
Everybody think Johnny gay because he was <laughs> Halan. <laughs>
<laughs> I'm not gay. แล้วขับรถเข้าไปในอำเภอปราสาททุกคนนู่นเข้าไปในนู่น แต่ว่า ไม่มีอะไรกินเนาะทุกคนแบบมืดตึ๊บแบบ เป็นแบบว่า
So hard to find a place to eat in Thailand.
เป็น แบบ เป็นเหมือนทุ่งนาเนาะไม่มีอะไรกินเนาะผมกับ เอ็ดดี้ก็ขับรถวนไปวนมา จนขับออกมาถนนหมายเลข24อีกรอบหนึ่ง แล้วก็มาเจอร้าน บุญกองเนื้อย่างนี่แหละ เดี๋ยว เข้าไปข้างในเนาะหิวกันมากเลยตอนนี้แบบโอ้โหลุยกันขนาดอะ แบบว่าเอ็ดดี้บอกเฮ้ย คุณคนไทยอยู่ไม่รู้จากร้านจากหาร้านอาหารอะไรเลย ผมก็บอกว่า ผมคนไทยแต่ผมก็รู้เท่าคุณนั่นแหละ พูดไทยได้แค่นั้นแต่ไม่เคยมาแถวนี้ไง
I'm sure they close the restaurant now we come.
We find place to eat.
Yeah.
We'll eat anything here.
Only take us 3 hours.
<laughs> Let's go in.
Get lost a lot.
<laughs> Yeah.
<laughs>
โอ้โห ทุกคน
You want to hold hands?
<laughs>
<laughs>
No. <laughs> แต่ผมจะเล่าให้ฟัง เราไปนะ ขับรถเข้าไปในแบบหลงเข้าไปในวัดอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็แบบมีเมรุ แบบน่ากลัวมากอ่ะ แบบเป็นถนนลูกรังแบบเข้าไปในที่คนโอ้โหวันนี้แบบ สุดยอดจัดอะแต่ตอนนี้ออกมาบนถนนเส้น24แล้วเดี๋ยวเราไปลุยกัน ทุกคน เข้ามาในร้านหมูกระทะเนาะเดี๋ยวมาลุยหมูกระทะกันเพราะไม่มีอะไรกินแล้วตอนนี้ You right, mate?
Very good.
We eating หมูกระทะ
Finally.
Can you say หมูกระทะ
Mukadak.
หมูกระทะ
Mukadak.
หมูกระทะ That's one. Took us long enough to find food. That's all right. We only got
It's only 8 o'clock.
2 hours to drive back to our hotel. <laughs>
Because we can't coming home from Thailand and the trip.
Yeah.
Yeah.
ทุกคนตอนนี้เราได้หมูกระทะมาแล้ว Have you eaten this before? Have you had this before?
Yes.
ทุกคนแต่ ผม
I've had many times in many places.
งงอย่างหนึ่งเนาะตอนเข้ามาน้องบอกว่าหัวละ250
But
แต่ ว่า
I'm not quite sure about the price here.
เราต้องตอนเราหยิบเนื้อหยิบกุ้งมาเราต้องไปชั่งเนาะผมก็ยังไม่รู้เลยว่าอะไร
Oh, sorry.
เดี๋ยวใครรู้ช่วยคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ
It's actually one
ผมคิดว่าหัวละ 250ก็คือเรากิน
of my favorites about the
ก็หยิบอะไรก็ได้เนาะ
moisture, you know, of the water.
แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกครับ ยังไงก็ได้ง่าย <laughs> บรรยากาศดีจัด
No car crash.
เย้
No motorbike crash, yeah.
เอ็ดดี้บอกว่า วันนี้เขาบอกว่า motorbike crash ก็คือวันนี้ผมเห็
I see.
นเด็ก
Mm.
ประมาณสัก20 21เนาะทุกคน โอ้โหเขาเกิดอุบัติเหตุ ผมนั่งกินข้าวมันไก่กันอยู่เนาะแล้วเขาขี่รถตกหลุม อย่างเร็วเลยอย่างแรงเลยแล้วกระโดด ล้ม ล้มแล้วก็กระเด็นเข้าไปในป่าเนาะโอ้โหแบบ น่ากลัวมากทุกคน ผมไปช่วยน้องเขาแบบว่าถามนะปาพี่พาไปโรงพยาบาลไหม อย่างงู้นอย่างนี้เนาะแบบ คือ จริงๆอ่ะในใจผมคิดว่า อันนี้ไม่ได้นั่นนะ จริงๆผมคิดว่าเขาตายอ่ะทุกคน คือเขาลอยกระเด็นเข้าไปในป่าแบบ อย่างทรหดเลย แต่ว่าน้องเขาลุกขึ้นมาเดินเฉยแต่ว่าเลือดเต็มไปหมดเลยเนาะ ก็ เราก็ช่วยได้เท่าที่เราทำได้เนาะก็ ขอให้น้องเขาหายไวๆ แต่รถอะพังหมดแล้วแน่นอน <laughs> ไม่น่าจะซ่อมได้ <laughs> ซ่อมได้ก็น่าจะโอ้โหยากยากแบบล้อบี้เบี้ยวหมดเลยโช้คเชิร์กโช้คเบี้ยวข้างหน้าแบบเบี้ยวหมดเลย You right, mate? You know what you're doing?
I do. And thankfully, there's no noodles in there. I
<laughs>
put salad there if you really want to eat it. Up to you.
Second meal for 2026.
Mm. Oh. Oh.
อร่อยไหม
Hello, Mark. Mark.
You must be hungry.
You must be hungry. That was squid. Octopus.
ผมบอกเอ็ดดี้ว่า เฮ้ย อาหารทะเลเขาดูไม่สดนะ เพราะว่าผมมาจากระยองไง ผมก็แบบว่า อาหารทะเลเขาดูไม่ค่อยสดนะ เอ็ดดี้บอกว่า เอาก็ที่นี่มันไกลจากทะเลจะให้มันสดได้ไงแล้วคุณจอนนี่
I do understand some Thai, eh?
<laughs> Hook in, hook in ไหม hook in.
Oh.
Eat up. เริ่มอิ่มกันแล้วทุกคน เอ็ดดี้ อิ่มยัง Are you full?
I am in Mark.
อิ่มมาก
Oh, in Mark. Food.
อิ่มมาก
My in
อิ่มมาก
alcohol.
อิ่มมากอาหาร แต่ไม่อิ่มเบียร์
Little bit beer.
<laughs>
Yeah. Little bit room here. Mm.
ผมต้อง
Okay. Ten. Match.
Oh yeah, you got the Chang T-shirt.
Yeah.
ผมต้อง
All the way from Hokkaido.
กินชุดนี้ให้หมดเนาะ แล้วก็หมด แล้วก็อิ่ม ไม่มีใครอยู่เลยทุกคน ในร้าน เงียบกริบ เดี๋ยวผมสองคนนี่แหละ ปะลุย ลุยให้ ตัวนี้หมด <laughs> แล้วก็จะได้กลับห้องเนาะ
Where else would you want to be?
In Thailand.
No.
Cheers.
สวัสดีครับ
Happy New Year, man.
Happy New Year.
หมดแล้วทุกคนกลับบ้านได้ We finish our meat.
Only meat. That's all we eat, meat. And maybe Leo,
Leo Singer.
Maybe Jan.
<laughs> ไปทุกคนเดี๋ยว เราไปจ่ายตังค์แล้วก็ ขับรถกลับห้องพักกันเนาะ
Happy New Year. สวัสดี สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่